ต้นกล้าซู่ซ่าพลังเขียว วันนี้เสนอตอนชนีก็มีหัวใจ
<laughs> ดูสิกรอดใหญ่เลยอย่าเล่นแค่เนี้ยนี่นะนี่นะเอาอีกป่ะฮะเอาป่ะฮะ
บุ้ง บุ้งเธอทำไมชอบแกล้งสัตว์พวกนี้จังเลยเดี๋ยวสิมันโกรธใหญ่แล้วนะใช่ ถ้าเธอเป็นมันเนี่ยเธอจะชอบให้ใครมาทำอย่างนี้ไหมบุ้ง
พวกเธออย่ามายุ่งเลยนะกำลังสนุก
เชอะฉันก็ไม่อยากยุ่งกับเด็กใจร้ายหรอกไปกันเถอะต้นกล้า
ไปเลยไปเลย จังหวะจริงๆอ่ะคนกำลังสนุกสนุก อะไรอ่ะ จ้าช่วยด้วยช่วยด้วย จ้า
หายไปไหนนะเนี่ยบุ้ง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 ได้ยินหรือเปล่า หายไปไหนนะเนี่ยสงสัยแอบหลับอีกแน่ๆเลย คุณครูนะให้ทางสวนสัตว์ช่วยกันหาแล้วอีกเดี๋ยวคงจะเจอน่าเป็นห่วงจริงๆงั้นเราแยกกันหาบุ้งดีกว่านะ
เฮ้ยฉันอยู่ที่นี่นะช่วยด้วยทำไมไม่มีใครได้ยินฉันเลยอ่ะ โธ่แล้วจะไปอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ยโธ่เอ้ย
ไม่ต้องร้องหรอกคนข้างนอกก็มองเห็นเธอเป็นแค่ชนีตัวหนึ่งเท่านั้นน่ะ เด็กนิสัยไม่ดีชอบรังแกสัตว์อย่างพวกเธอไม่รู้หรอกว่าการเป็นสัตว์ที่ถูกรังแกถูกทอดทิ้งมันเป็นยังไงฉันน่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์อย่างพวกเธอที่เลี้ยงฉันมาทิ้งทิ้งขว้างๆพอดีท่านพี่กำน่ะให้พลังแก่ฉันเอาไว้แก้แค้นพวกเธอไง <laughs> เสร็จฉันหลักเฮ้ย
ช่วยด้วยอย่าทำฉันติดไปแล้วอ่า
ใครจะช่วย สอบมาแล้วใจสอบจริงๆนี่ไง
ปล่อยเด็กคนนั้นเดี๋ยวนี้นะเจ้าชะนีปีศาจ
อ๋อแกใช่ไหมยอดมนุษย์ตัวเขียวแกไม่เข้าใจความรู้สึกของการถูกทอดทิ้งหรอกฉันต้องแก้แค้นให้ได้
ไม่จริงหรอกเจ้าชะนีเด็กๆที่มีจิตใจดีมีเมตตานะมีอีกเยอะฉันมาช่วยเจ้านะ
อย่ามาหลอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอก
อืม
เอาละจิ๊ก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 
ได้เลยเข้ามา
จิ๊ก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 
เฮ้ย
จิ๊ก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 
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย
จิ๊ก
ยา
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เฮ้ยฮะ
เฮ้ย อะไรจิ๊ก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 จริงจริงเลย
เข้ามาเลย
จิ๊ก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 นี่แน่
เฮ้ย
ตบซะเลย
เฮ้ย
จ้า
โอ้โอ้
จิ๊ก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  ใจฉันหล่ะ
แย่แล้วเรา โอ้ยโอ้ยทำไงดี
โอ้โหต้นกล้าโอ้ยแย่แล้วทำยังไงดีนะครับน้องๆต้องช่วยมอบพลังสีเขียวกับต้นกล้าแล้วล่ะครับ
ยอดมนุษย์ รีบมารีบมา ไม่เคยรอช้า
พลังเต็มแล้ว ขอบคุณน้องๆที่ช่วยส่งแรงเชียร์นะครับ ตาฉันบ้างละทีนี้พลังสีเขียว ครับ อืมจริงๆแล้วก็น่ารักดีนะพี่หุ่นนะดูสิ บุ้ง บุ้ง บุ้ง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ฉันออกจากกรงได้ยังไงอะ
ต้นกล้าน่ะเข้ามาเจอเธอนอนหลับอยู่ข้างๆกรงชะนีนะสิ
ไม่จริงอะฉันน่ะไปเจอปีศาจตัวหนึ่งมันจับฉันไปขังแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นชะนีอะ
แม้ นอกจากนอนเก่งแล้วยังฝันเก่งอีกนะเนี่ย <laughs> ให้ดูสิ <laughs> เหรอ
สัตว์ก็มีหัวใจเหมือนพวกเราอย่าไปรังแกให้มันได้รับความเจ็บปวดนะครับ
เชิญน้องๆร่วมเขียนจดหมายแสดงความคิดเห็นในหัวข้อเยาวชนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปนสองหนึ่งปนฝสามแยกลาดพร้าวหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งน้องๆที่โชคดีจะได้รับเสื้อยืดพลังเขียวและแก้วน้ำยอดมนุษย์เป็นของรางวัลจากต้นกล้าซู่ซ่าพลังเขียวด้วยนะครับ